ติ พุทธปูจามหาเตชวันโตธรรมปูจามหาปัญญวันโตสังฆปูจามหาโภควโหติโรกนาทังอภิปูชยามะ ปี่พาทย์บรรเลงเพลงมหาฤกษ์ ได้บูชาถวายของ
แต่แยกนัดได้เมื่อวานก็ไปได้5 งาน
อย่าจุดนั้นก็ได้